แม้ต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงเดิน แต่ความพิการกลับไม่เป็นอุปสรรคเมื่ออยู่ใต้น้ำ เพราะเบี้ยวหรือสมชายโต้งฟ้า มีความสุขทุกครั้งที่ได้ดำน้ำจับปลามาฝากคนรัก ส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวบ้านคลิตี้ที่ผูกพันกับสายน้ำอย่างตัดไม่ขาด แม้รู้ดีว่าลำห้วยแห่งนี้ปนเปื้อนสารตะกั่ว บันทึกอย่างงดงามผ่านภาพยนตร์สารคดี By the River สายน้ำติดเชื้อ จนคว้ารางวัล Special Mention จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโลกาโนประเทศสวิตเซอร์แลนด์นำกลับมาฉายเปิดตัวในไทย ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านคลิตี้ล่างจังหวัดกาญจนบุรีได้ชมเป็นครั้งแรก ในบรรยากาศหนังกลางแปลงทำให้ชาวบ้านและผู้ร่วมงานได้นึกย้อนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น และปัญหาที่แม้จะมองไม่เห็นด้วยตา แต่ก็ไม่เคยจากไปไหน
เพราะปกติพี่เบี้ยวอยู่นะเขาจะหา
ภาพหนังก็สวยธรรมชาติก็สวยเสียงนกตลอดเรื่อง
กุ้งหาปลาตลอด
โอ้โหมันอะไรดีขนาดนั้น
เวลาเลย ก็พอได้มา
แต่จริงๆในความดีมัน
ก็จะไปแบ่งให้ นานากิน
มีความอะไรที่ซ่อนอยู่นะครับแล้วทำให้หนังคืบหน้า
แบ่งให้ทั่วหมู่บ้านเลย ดำอยู่ครับ
ก็ต้องฝากด้วยครับว่า
แล้วทุกวันนี้ยังดำอยู่หรือเปล่า
ดำอยู่ครับ
คลิตตี้คงไม่ใช่ของชาวบ้านคลิตตี้ที่เดียวคลิตตี้
ไม่กลัว
ถึงกว่าก็
คงเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยเป็นตัวอย่างหนึ่งของสังคมไทย
ต้องดำเพราะไม่มีอะไรกินครับ
ในฉากอาจจะมีฉากที่สวยงามมาก มันก็จะมีอะไรที่ซ่อนเร้นเหมือนกัน อย่างในหนังเรื่องนี้ก็จะซ่อนว่าก็จะ กลับมาว่าอยากให้สังคมนั้นได้รับทราบปัญหาของเราเหมือนกันว่าเราเป็นแบบนี้นะ เป็นกรณีศึกษาไปว่า มันเป็นแม่น้ำที่เคยสวย แล้ววันใดวันหนึ่งมันโดนสารตะกั่วปุ๊บ แต่บางสิ่งบางอย่างคือเข้ามาช่วยคือมันก็สายไปแล้วไงคะ คือมันปล่อยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้แบบเหมือนสังคมไทยเนาะ อยากให้แบบอย่าละเลยปัญหานี้ค่ะ
30 ปีที่ลำห้วยคลิตี้ปนเปื้อนสารตะกั่วจากโรงแต่งแร่ และ 16 ปีที่ชาวบ้านลุกขึ้นมาต่อสู้ จนชนะคดีศาลปกครองไปเมื่อปีที่แล้วทำให้นนทวัฒน์นำเบญจพล ผู้กำกับภาพยนตร์สารคดีสนใจนำชะตากรรมของชาวบ้านคลิตี้ที่ต้องรับผลกระทบในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ
ก็แบบไปกับคุณโมเมกับพี่เบี้ยวกับผมแกมต่างคนต่างสนุกมากแต่ทีมงานนะฮะ แล้วก็
มาถ่ายทอดบนแผ่นฟิล์ม
มันไม่เหมือนรอบแรกที่มันจะสนุกสนานเป็นเหมือนกับว่าเป็นความสุข
หวังสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นและจุดประกายให้สังคมเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม
ด้วย ไม่ใช่พี่เขาอย่างเดียวคือ ชีวิตต่อ
คนคลิตี้เนี่ยต้องได้รับผลกระทบของปัญหาที่เขาไม่ได้ก่อ เพื่อให้คนบางกลุ่ม เช่นคนที่อยู่ในศูนย์กลางคนกรุงเทพหรือคนอยู่ในเมืองเนี่ย ได้อยู่สบายอย่างเงี้ยบางอย่างเนี่ยถ้าเรามีการ วางแผนการทำงานหรือการทำอะไรที่มันรอบคอบอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผลกระทบต่อคนอื่นๆเนี่ยน้อยลงนะฮะ ก็หวังว่าพอได้ฉายให้คนส่วนใหญ่ได้ดู เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ตระหนักถึงปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
ถ้าเรามาพูดเรื่องการฟื้นฟูนู่นนี่นั่นมีค่าสารตะกั่วกี่มิลลิกรัมต่อมันก็ดู มันก็ทำให้เราเข้าใจไปอีกรูปแบบหนึ่งครับแต่ว่าการดูหนังเนี่ยมันก็เหมือนว่าทำให้เราละเมียดเข้าไป ในหัวใจของเราอ่ะผมเข้าใจอย่างนี้ศิลปะมันก็คือการทำให้มันปัญหาหรือว่าข้อมูลทั้งหลายเนี่ย มันเข้าไปละเมียดอยู่ในหัวใจของเราเข้าไปอยู่ในอารมณ์ของเราแล้วทำให้เราทำความเข้าใจกับเรื่องที่มันเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะ
ภาพยนตร์สารคดี By the River สายน้ำติดเชื้อ ผลิตโดย ThaiPBS บริษัทออกไปเดิน และเครือข่ายผู้ผลิตอิสระภาคพลเมือง จะเข้าฉายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ ที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema Central World และ SFX มายาเชียงใหม่ รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปฟื้นฟูหมู่บ้านคลิตี้ล่าง